พยายามจูนตะเลงเลยนะ
เอ้ยเอ้ย
ไอ้ ไอ้บางแรกพยายามจูนตะเลงเลยนะ
เอ้ย เอ้ย
ตัวเกี้ยวตะเลง
ไก่แฟนมึงไม่ดึงไปล่ะ ตะเลงไข่เนี่ย
ไม่รู้
ทิ้งลงไปในคลองเลยไป
ได้ไหม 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 ทิ้งลงในคลองได้ไหม
ทำงานลุ่นลงคลองเลย
บอกเขาสิ บอกไม่ได้ค่ะ
โอ้ลูกน้องเกี่ยวข้าวเพียบ
ปวดหัว
กันที่
เอาเกี่ยวแล้ว
เนี่ยแต่ปุ้ยไม่ออกมาดิ
เออ
ฮะ
ปุ้ยละ
ให้นั้นไปยายให้ ไอ้เกียร์มาจอดเทเลอร์
ก็เดินบ้านนี้ไม่ได้
เดินตรงหน้า
ก็หลักเขาในบ้านเก่าอย่าเล่มมันนะ
โอ้โห ป้าเตื้อยเล็บพรี
นี่
คนยังเดินยากเลย
ที่เขาเดินอยู่ประจำเมื่อก่อน ไม่เคยเดินเข้าไปไง
แงะทำไมล่ะ
แล้วแล้วก็เพิ่งงวยเดชมันก็มาท้องหนันยี่
เขามาช่องไหน
เกี่ยวแล้ว
ไม่ไหว
ตอนนี้ไม่ต้องมาฮะ
ก่อนที่ผมมาผมฝัน เดินได้สบาย
เออถ้าถ้าถ้าเที่ยงเสร็จแล้วอ่ะ
นี่ไม่ได้มาตัวใต้ผมไม่ได้มา
ต้องต้องรีบกลับบ้านอ่ะ ฮะต้องรีบกลับบ้านทำไม
กลับทำไมอะ
นี่ที่ตู้ไปตัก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 ไอ้น้ำว่ายเขามีห้อยอยู่อันก็ได้เดียว
ทำไมฮะ ทำไม ตาย
นวดมันนั่นเลย
ล่นตัวไทยแล้ววิ่งฝาจะไม่ทันโอ้โหเราว่าเออมันอันเดียว
แล้ว แล้วน้ำว่ายก็ บ้าได้ยังก็
กูดึงลง
นี่
นี่นี่
นี่เที่ยวเออเที่ยวตัว
วิ่งฝ่ารถไถจับตายดึงลง
เที่ยว เที่ยว